ปะทะนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะดีจะเป็นยังไงหรือมีอะไรก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับนี้พี่ริวจะมี อธิบายเรื่องปีชงปี หกแปด กำลังเข้านะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับพี่ริวนับตั้งแต่พฤศจิก่อนจะเข้าปีใหม่สากลนะฮะของพี่ริวก็จะเป็นหลักของเหตุผลหลักของการเตือนนะครับเตือนเตือนไว้ดีกว่าไม่เตือนนะครับถือว่าพี่ริวเป็นเป็นเหมือนกรมอุตุแล้วกันเนาะอะไรที่เตือนได้ก็เตือนส่วนคุณผู้ชมเนี่ยฟังหูไว้หูไม่ได้บอกให้เชื่อเอาไว้เป็นเครื่องเตือนดีกว่านะครับผมสี่ปีหลักกันก่อนนะครับอย่างที่บอกนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่ริวเนี่ยถือว่าเป็นปีที่ดีของเมืองไทยเลขหนึ่งหกแปด แปดเนี่ยภาษากวางตุ้งออกเสียงว่ายัดโหลปาดหมายถึงทำอะไรก็คือให้พุ่งทะยานหรือไปในทิศทางที่ดีหรือถ้าแปลง่ายๆก็คำว่าเฮงทางเดียวก็เลยเป็นเลขหนึ่งหกแปดเลขหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของความคิดเลขหกหมายถึงการพินิจพิจารณาเลขแปดก็คือการทำมาหากินนั่นเองนะเพราะฉะนั้นในปีหน้านะครับสำหรับประเทศไทยพี่ริวก็ขอให้เป็นปีที่หลายๆอย่างขอให้มันดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการงานการเงินสิ่งดีๆเข้ามานะครับทีนี้ปีแรกที่เขาบอกว่าชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือปีกุล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีกุลเป็นหมูธาตุน้ำในปีนี้นะสำหรับคนอื่นจะพูดยังไงไม่รู้แต่สำหรับพี่ริวเป็นปีหมูที่ดีน้ำดับไฟเป็นปีเริ่มต้นที่ดีเรียกว่าปีแห่งการเริ่มต้นแปลว่าคนปีหมูในช่วงปีหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเป็นหมูในอวยให้ใครหรือเปล่าโดนหลอกร่วมลงทุนการงานนะโดนโกงจากคนสนิทคนรักจากเพื่อนตั้งแต่พฤศจิกายนนี้ไปเห็นลู่ทางใหม่ๆเห็นโอกาสใหม่ๆที่จะทำด้านธุรกิจที่เราฝันเพราะฉะนั้นคนปีหมูเตือนให้ระวังอย่าร่วมลงทุนกับใครถ้าเราไม่ชัวร์ถ้าเราไม่มีเอกสารถ้าเราเป็นคนขี้เกียจอ่านเอกสารถ้าเราเป็นคนขี้เกียจดูแลกิจการอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำถ้าเกิดจะทำงานทำการถ้าคนปีหมูลุกขึ้นมาทำเอาดีจะดีมากเพราะฉะนั้นคนปีหมูมีความมุ่งมั่นอยากทำนู่นอยากทำนี่เยอะแยะแต่เสียอย่างเดียวคือขี้เกียจเตือนไม่ฟังบทอยากทำดันทุลังมากเลยแต่บทไม่เอาคือไม่เอาเลยนี่คือนิสัยคนปีหมูนะเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีหมูธาตุน้ำถือว่าเป็นปีที่ดีเป็นปีแห่งการเริ่มต้นตั้งแต่พฤศจิกายนนี้ไปทำอะไรในปีนี้และปีหน้าให้ใจเย็นด้วยสติและก็ปัญญามีความรอบคอบจะประสบความสำเร็จได้ที่สำคัญคืออย่าขี้เกียจอ่านเอกสารตรวจเอกสารตรวจงานตั้งใจทำอะไรถ้าทำจริงสำหรับคนปีหมูจะสำเร็จได้และดีมากอย่า โอนอ่อนตามลมปากของคนอื่นหมายความว่าอย่าไปเชื่อใครถ้าเราไม่เห็นเอกสารถ้าเราไม่ได้ตรวจสอบเอกสารเราไม่ได้เห็นด้วยตัวเองอย่าเชื่อใครเพราะคนปีหมูเป็นคนที่พอไว้ใจแล้วอะไรก็ได้กับคนที่ตัวเองรักอาจจะโดนโกงได้นะไม่นั้นเนี่ยก็จะพลาดนั่นเองเพราะนั้นคนปีหมูระมัดระวังให้มากไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือคนที่รักถ้าคนปีหมูไว้ใจจะฝากเงินให้คนที่รักเก็บไว้เราก็ต้องหมั่นตรวจสอบไม่ใช่ฝากอย่างเดียวต้องมีเอกสารด้วยไม่นั้นอาจจะโดนคนลักโกงได้นั่นเองเพราะว่าคนปีหมูเป็นคนที่ ต้องการความรักมากๆนะครับผมเป็นคนที่อยากให้คนใส่ใจ แต่จะไม่ดีคือถ้าคุณไม่มั่นขัดความรักนะครับผมส่วนด้านสุขภาพคนปีหมูไม่ว่าจะอ้วนหรือผอมไม่ว่าจะอายุมากหรืออายุน้อยให้ระวังเรื่องอาการหัวเข่าดังกรอกแกรกเดินแล้วเข่าพับขับเข่างอไขมันพอกตับให้ระวังในปีหน้าและหมั่นตรวจเรื่องของความดันสูงและความดันต่ำมีอาการวิงเวียนมึนหัวบ่อยมีอาการเจ็บบริเวณคอสำหรับคนปีหมูอันนี้ก็เตือนไว้ถือว่าเป็นปีเริ่มต้นที่ดีนะอ่ะต่อมาครับปีมะเสงนะครับ ปีมะเสงเนี่ยเมื่อเข้าสู่ปีมะเสงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นธาตุไฟเป็นปีแห่งการให้ระแวดระวังคนปีมะเสงนะครับผมจะเป็นคนที่โหยหาเรื่องความรักชอบพูดจาเหน็บแนมประชดประชันปากกับใจค่อนข้างตรงกันโดยเฉพาะกับคนที่รักมักจะเตือนแล้วก็พูดจาแบบ ตรงไปตรงมาชอบพูดจาทะลึ่งตึงตังโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะนั้นพอปีมะเสงธาตุไฟในปีหน้านะปีแห่งการระวังของคนปีมะเสงโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการรับปากเพราะคนปีมะเสงเป็นคนที่จริงใจเวลาพูดอะไรกับใครแล้วเนี่ยถ้ารักใครคนนั้นเราก็อยากจะทำให้เขาเต็มที่เพราะนั้นอะไรที่ทำไม่ได้ก็อย่าเที่ยวไปรับปากโดยเฉพาะเรื่องของการค้าเรื่องของธุรกิจหรือการงานเนี่ยต้องใจเย็นต้องรอบคอบถ้าไม่รู้จริงอย่าทำถ้ายังไม่มีความรู้อย่าทำผลของธุรกิจจะเสียหายแน่นอนคำว่าธาตุไฟคือใจร้อนต้องระมัดระวังให้มากการลงทุนค่อยๆเทิร์นค่อยๆไปจะดีมากครับส่วนด้านสุขภาพนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้ไปให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับปวดหัวปวดขมับนะครับผมเพราะเวลาเขาจับงูเขาบีบที่ตรงนี้ผมที่ขมับงูเป็นสัญลักษณ์ตัว เอส ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดหลังหรือปวดกระดูกให้ดูเรื่องที่นอนถ้าเกิดสมมุติว่ามีอาการปวดหลังอยู่นะให้ปรับเปลี่ยนที่นอนหรือกลับที่นอนบ้างคนนอนที่นอนนอนจนเป็นแอ่งเป็นหลุมกระทะแล้วมันก็จะไม่ดีกับสุขภาพของตัวเองนะต่อมาครับให้หมั่นฝึกสมาธิก่อนนอนครับเพื่อการผ่อนคลายนะอย่างเช่นมีเวลาก็นั่งสมาธิสักเล็กน้อย เพื่อผ่อนคลายตัวเองอย่างเช่นเปิดเพลงเปิดบทสวดมนต์ธรรมะที่เราชอบนั่งเพื่อผ่อนคลายสติเมื่อยามป่วยอย่านิ่งนอนใจให้ไปหาหมอนะคนปีมะเสงเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยคนที่รักไม่ค่อยอยากบอกเราไม่อยากให้เขารู้เราจะเก็บความรู้สึกนั้นไว้อดทนจนถึงที่สุดแล้วบางคนเนี่ยถึงขั้นชอบไปร้านยาเพื่อซื้อยากินเองอันนี้อันตรายถ้ามีอะไรขอให้บอกคนในครอบครัวแล้วก็ไปหาหมอที่ถูกทางและถูกต้องนะเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษเรื่องผีสางเทวดาขอให้ดูเรื่องสุขภาพของตัวเองไม่เกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณหรือผีนะเพราะฉะนั้นคนปีมะเสงในปีหน้าเป็นปีแห่งการเฝ้าระวังผมระวังจิตระวังใจอะไรทำไม่ได้อย่าเที่ยวไปรับปากคนอื่นเขาเราเป็นคนจริงจังในเรื่องของความรักโหยหาความรักไม่ชอบการผิดหวังและอกหักเพราะฉะนั้นเวลาใครที่มาจริงใจกับเราเราต้องระวังให้มากถ้ามีการชวนร่วมลงทุนอะไรอย่าประมาทเรื่องเอกสารโดยเด็ดขาดนี่ก็คือเตือนคนปีมะเสงในปีหน้าไม่นั้นน่ะคุณอาจจะถูกหลอกจนหมดเนื้อหมดตัวได้อันนี้หมายไม่ใช่หมายถึงคนที่ร่วมเรียงเคียงหมอนอย่างเดียวนะใครก็ได้คนที่คุณรักนั่นเองถ้ามีเรื่องของการลงทุนเรื่องธุรกิจเมื่อไหร่ต้องแยกให้ออกระหว่างเพื่อนกับธุรกิจแยกให้ออกระหว่างแฟนกับธุรกิจแยกให้ออกระหว่างคนสนิทกับธุรกิจนะครับธุรกิจคือธุรกิจเรื่องของความเป็นเพื่อนคือความเป็นเพื่อนมิฉะนั้นจะไม่ดีต่อตัวเองนะแล้วไม่ควรบุ่มบ่ามในการลงทุนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้ไปค่อยๆไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนต่อมาครับปีที่สามผมก็คือปีขาน ปีขานเนี่ยเป็นปีขานธาตุไม้ไม้เจอไฟหมายถึงเชื้อเพลิงเพราะฉะนั้นคนปีขานโดยอุปนิสัยเป็นคนพูดจาใหญ่โตเป็นคนพูดจาเสียงดังเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองเป็นคนกล้าได้กล้าเสียเพราะฉะนั้นในปีหน้า ระวังไฟเผาไม้หมายถึงทำอะไรอย่าใจใหญ่ กล้าได้กล้าเสียทุ่มหมดตัวโดยไม่ฟังใครคนปีเสือแม่เสือหรือพ่อเสือก็ตามมักจะมีความคิดว่าตัวเองนั้นคิดถูกเสมอไม่เป็นไรกล้าได้กล้าเสียฉัน ยอมเสี่ยงแล้วก็ไม่ค่อยฟังคนใกล้ตัวชอบไปฟังคนอื่นคนใกล้ตัวเตือนไม่ฟังแต่คนอื่นเตือนแล้วฟังเนี่ยคือข้อเสียนะอย่าคิดว่าตัวเองเก่งโดยไม่ฟังใครมันจะเป็นเชื้อเพลิงเพื่อเผาตัวเองควรรู้จักและรออย่าใจร้อนอย่ารีบในธุรกิจการงานที่เราไม่ถนัดหรือบางคนคิดจะลาออกจากงานอะไรเนี่ยก็อย่าใจร้อนต้องรู้จักใจเย็นเหมือนเสือซุ่มเวลาที่เขาจะตะปบเหยื่อเพราะฉะนั้นต้องรู้จักรอต้องรู้จักว่าเรามีงานรองรับแล้วหรือยังนะรู้จักรอและก้าวเดินอย่างรอบคอบท่องไว้เลยอดทนใจเย็นจะสำเร็จได้ดั่งใจอารมณ์ที่เป็นไฟจะเผาไหม้ตัวเองจำคำนี้ให้ดีนะครับรู้ว่าเก่ง รู้ว่าเป็นคนไม่ยอมคน รู้ว่าคนปีเสือเป็นคนที่มุทะลุดุดันอยากทำคือทำพูดจาใหญ่โตเต็มที่กับทุกอย่างที่ทำแต่รู้จักรอจะดีค่อยๆก้าวเดินอย่างรอบคอบจะดีอดทนใจเย็นจะสำเร็จได้ในปีหน้าส่วนด้านสุขภาพนะครับด้วยความที่ไฟเผาไม้เนี่ยให้ระวังโรคความดันโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจหรือหัวใจเฉียบพลันนะฮะลองดูซิว่าคนปีเสือมีอาการหายใจหรือเดินแล้วมีอาการที่หัวใจเต้นรุนแรงผิดปกติไหมพยายามเช็คดูสุขภาพตัวเองด้วยนะครับและที่สำคัญคืออย่าโกรธนะครับเพราะคนปีเสือเวลาโกรธเนี่ยก็คือหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปสิบเลยระวังโกรธจนธาตุไฟแตกให้รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองฝึกสมาธิบ้างจะดีนะครับผมปีขานในปีหน้าธาตุไม้โดนไฟเผาเพราะฉะนั้นระวังเรื่องเวรกรรมตามทันถ้าเชื่อเรื่องของการทำบุญก็พิมพ์หนังสือธรรมะเป็นธรรมทานในการแจกใช้แรงกายเป็นทานมีสมาธิให้กับตัวเองควบคุมอารมณ์ควบคุมธาตุไฟในตัวเองไม่ให้ไฟเผาไม้แล้วจะทำอะไรประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับสำหรับคนปีขานนะครับผม ต่อมาครับปีสุดท้ายคือปีวอก คนเกิดปีวอกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เขาเรียกว่าวอกธาตุเหล็กเหล็กเจอไฟ คือไฟหลอมนะครับหมายถึงป่วยทางด้านจิตใจเพราะนั้นในปีที่ผ่านมาผมไม่รู้หรอกว่าคนปีวอกเป็นยังไงแต่คนปีวอกโดยอุปนิสัยเป็นคนคิดมากเป็นคนเก็บทุกอย่างมาคิดมักจะชอบโทษตัวเองเป็นคนคิดไวทำไวแล้วพลาดเสมอพอพลาดแล้วชอบโทษตัวเองเก็บความรู้สึกไว้เพราะนั้นปีนี้ผมให้คำว่าป่วยในใจภายนอกของคนปีวอกนั้นจิตใจเหมือนจะเข้มแข็งภายนอกของเขาจะดูร่าเริงแต่ในใจของเขานั้นแบกโลกทั้งโลกไว้กับตัวเองแล้วก็กดความรู้สึกคิดมากบางคนอาจจะถึงขั้นไม่อยากอยู่อยากทำร้ายตัวเองเพราะแผนที่วางไว้ก็คือแผนชีวิตแผนธุรกิจแผนการงานเนี่ยมันไม่เป็นไปดังใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเก็บกดความรู้สึกจนบางครั้งอาจจะคิดมากทำร้ายตัวเองต้องรู้เท่าทันสติตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้ไปขอร้องทำอะไรอย่ารีบร้อนโดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจการค้าการลงทุนอย่าโลภคำว่าอย่าโลภคือใครที่เอาธุรกิจใดมาเสนอให้เราแล้วจะได้ผลประโยชน์มากมายแบบผิดปกติอย่าโลภถ้าโลภคุณจะตกเป็นเหยื่อของคนอื่นจนอาจหมดเนื้อหมดตัวเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามของคนปีวอกในปีหน้า อย่าร่วมหุ้นทำธุรกิจกับใครถ้าอะไรที่เราไม่ชำนาญไม่มั่นใจ อย่าทำและที่สำคัญคือเขาจะรู้ว่าคนปีวอกต้องการเรื่องเงินเพราะว่ามีภาระในใจมีภาระหนี้สินที่แบกไว้เยอะเขาจะพูดเรื่องผลประโยชน์เรื่องการที่ทำลงทุนนิดหน่อยแล้วได้เงินเยอะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้อาจจะถูกหลอกและหมดตัวได้นะโดยอุปนิสัยของคนปีวอกนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมีญาติคนเปิดปีวอกอยู่ลองดูได้ครับภายนอกเขาจะร่าเริงแต่เขาเป็นคนจริงจังกับชีวิตเป็นคนที่เก็บทุกอย่างเลยมานั่งโทษตัวเองชอบเก็บตัวแต่พออยู่กับคนอื่นร่าเริงได้เป็นคนค่อนข้าง มีโลกส่วนตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาผิดหวังอะไรเขามักจะโทษตัวเองหรือชอบแอบร้องไห้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ริวก็เลยอยากจะฝากเตือนไว้สำหรับคนปีวอกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้ไว้เรียกว่าป่วยในใจเพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นแบบนี้ควรระมัดระวังให้มากด้านสุขภาพลองดูหน่อยว่าเป็นอย่างนี้ไหมถ้ามีอาการเกี่ยวกับแพนิคซึมเศร้าขอให้บอกคนในครอบครัวอย่าเก็บความรู้สึกนั้นไว้อย่าคิดว่าเราจะไปเป็นภาระหรือเป็นปัญหาคนอื่นปรึกษาคุณหมอหาหมอที่เชี่ยวชาญที่ถูกต้องทางด้านเกี่ยวกับโรคของการซึมเศร้าหรืออาการวิตกกังวลขอให้ปรึกษาคุณหมอนะครับและบอกคนในครอบครัวแล้วก็อย่า อย่าเก็บปัญหาไว้ที่ตัวเองอย่าคิดว่าพูดไปเดี๋ยวทำให้คนอื่นเขาทุกข์ไม่เอานะครับเรามีคนรักที่นอนอยู่ข้างเราเรามีครอบครัวที่อยู่กับเราเราควรที่จะปรึกษาปัญหากับคนในครอบครัวถึงเขาจะช่วยอะไรไม่ได้ถึงเขาจะต่อว่าถึงเขาจะอะไรก็ตามอย่างน้อยเราจะได้ไม่รู้สึกผิดเราจะได้มีที่พูดคุยลองหาทางออกในการแก้ไขปัญหาเขาไปปรึกษาคุณหมออย่างน้อยให้คุณหมอเนี่ยได้ฟังความในใจของเขาระบายออกมานะครับดีกว่าปล่อยให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่โดดเดี่ยวด้วยตัวเองลองฝึกสมาธิดูได้นะครับนั่งสมาธิในห้องเปิดเพลงเบาๆเปิดธรรมะในหัวข้อที่เราทุกข์อยู่บางครั้งมันอาจจะช่วยปล่อยวางหรือทำให้เราเกิดวิธีคิดที่ดีได้นะครับผมนี่คือสี่ปีชงนะครับสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ทีนี้เรามาดูภาพรวมของประเทศไทยและทั่วโลกบ้างว่าปีนักษัตรสี่ปีนี้เตือนอะไรบ้างปีกุลเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งธุรกิจและการค้าปีมะเสงเนี่ยเป็นเรื่องของวาจาและยารักษาโรคปีขานหมายถึงมหาอำนาจในมหาอำนาจที่ใช้สัญลักษณ์สัตว์มงคลเป็นตัวแทนของความเป็นมงคลนั้นเนี่ยก็จะมีมาเลเซียพม่าแล้วก็อินเดียปีวอกเป็นสัญลักษณ์แห่งความภักดีและปัญญาเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเตือนในปีหน้าตั้งแต่พฤศจิกายนนี้ไปธุรกิจการค้าทั่วโลกจะมีการผันผวนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ค่อยๆดีขึ้นใช้คำว่าค่อยๆนะไม่ได้ก้าวกระโดดนะครับโดยเฉพาะวงการแพทย์เราจะมีข่าวใหญ่เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มีความก้าวหน้ามากขึ้นในการรักษาโรคให้ดีขึ้นทางด้านโยกยาเวชภัณฑ์ต่างๆให้ติดตามดูสถานการณ์ประเทศมาเลเซีย ประเทศเมียนมาและก็อินเดียนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านธุรกิจผมทางด้านภาวะผู้นำไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพม่าแล้วก็อินเดียนะครับลองติดตามดูนะฮะว่าจะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างที่มีผลกระทบใกล้ๆเราในเรื่องของเศรษฐกิจและการเมืองนะในส่วนของบ้านเราผู้นำให้เตรียมตัวให้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติในประเทศไทยต้องใช้ปัญญาพิจารณามีข่าวคดีความความอยุติธรรมที่เกิดจากคนใกล้ตัวจะทดสอบภาวะผู้นำจะทำให้ลุล่วงหรือจะเอ็นเอียงนะและก็ขอเตือนเรื่องภัยแล้งไฟป่าปีหน้าเนี่ยจะมีภัยที่เกี่ยวกับไฟไฟป่าภัยแล้งการเผาไหม้นะครับในต่างประเทศก็อาจจะเจอแผ่นดินสไลด์เปิดไฟป่าเพราะว่าเป็นปีงูดินเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของแผ่นดินไหวไฟป่าแล้วก็ ถ้ามีไฟป่าก็คืออากาศที่เป็นพิษจะไม่ดีกับมนุษย์เราเพราะฉะนั้น วงการแพทย์ในปีหน้าจึงมีความสำคัญมากๆแล้วก็อยากให้ผู้นำของประเทศแสดงถึงปัญญาในการที่จะนำพาประชาชนเนี่ยไปสู่ความเจริญให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเพราะฉะนั้นบททดสอบของผู้นำจะเริ่มตั้งแต่พฤศจิกายนนี้ไปเรื่องตั้งแต่ความอยุติธรรมนะครับเรื่องพวกพ้องของตัวเองแล้วก็เรื่องของปากท้องของชาวบ้านที่ผู้นำในประเทศไทยตอนนี้ต้องเตรียมตัวรับมือนะจะมีบททดสอบที่รุนแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเขาจะต้องแสดงภาวะผู้นำนำประชาชนไปสู่ความกินดีอยู่ดีแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นให้ได้นั่นเองนะแล้วก็เรื่องความอยุติธรรมอันนี้สำคัญมากที่มันจะปรากฏจะมีเรื่องกันในตั้งแต่พฤศจิกายนนี้ไป อ่ะนี่ก็เตือนเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในปีหน้านะครับผม